พ่อจ๋าลงมาที่ห้องนั่งเล่นเราจ้ะมีม้าอยู่ที่ห้องนั่งเล่นของบ้านเรานะจ๊ะดูสิเหมือนว่าม้ามันจะท้องด้วยนะพ่อ เอ๊ะ ม้าเหรอท้องเอ๊ะพ่อได้ยินเสียงอะไรฝันไปหรือเปล่าเนี่ย แม่คะดูสิม้ามันกำลังดูป่วยๆยังไงไม่รู้อ่ะเฮ้ยพี่ว่านะม้าตัวนี้มันกำลังจะคลอดลูกแน่ๆเลยค่ะดูสิท้องมันโตขนาดเนี้ย อืมคลอดลูกงั้นเหรองั้นม้าน้อยตัวนี้ก็จะอายุน้อยกว่าเอมม่านะสิเย่ เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วดูสิฉันว่ามันร้องครวญครางอย่างนี้มันจะต้องคลอดลูกแน่ๆเลยอ่ะอุ้ย โอ้ยทำไงดีล่ะทำไงดีล่ะโอ้ยสัตวแพทย์เมื่อกี้มูลนิธิที่ที่แม่โทรไปก็ยังไม่มีใครมาเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะคะหนูว่าเดี๋ยวมันก็คงคลอดเองได้อะค่ะ โอ้ยพ่อง่วงนอนจังเลยทำไมข้างล่างส่งเสียงอะไรโวยวายกันจังเลยเนี่ยเอ๊ะต้องไปดูหน่อยละเกิดอะไรขึ้นนะไม่เข้าใจเลย อืม นั่นมันนั่นมันเสียงอะไรนะเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรเฮ้ยนั่นมันไม้นะนี่มันม้าตัวเบ้อเร่อเลยอะท้องโตด้วยนะท่าทางว่าม้าเนี่ยกำลังจะคลอดลูกเนี่ย โอ้ยแย่แล้วทำไงดีคะอ้ายนั่นไงคลอดลูกออกมาแล้วเฮ้ยเป็นลูกลูกม้าตัวน่ารักมากเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพ่อกำลังนอนหลับฝันดีเลย โอ้ยก็ฉันเรียกคุณตั้งนานคุณไม่ยอมตื่นสักทีนะดูสิมีม้าพลัดหลงแล้วลูกก็เปิดประตูให้เข้ามาในบ้านของเราใช่แล้วค่ะแม่ดูสิอุ้ยม้าตัวน้อยทารกตัวนี้นี่น่ารักจังเลยนะคะหนูชอบม้าตัวนี้ที่สุดเลยอะเอ๊ะว่าแต่ใครอยู่หน้าบ้านเราน่ะ อ๋อต้องเป็นเจ้าของม้าแล้วก็นั่นเป็นสัตวแพทย์หรือเปล่าคะแม่ก็ว่าแหละอาเปิดประตูให้เขาหน่อยสิจ๊ะ อาเชิญเข้ามาเลยค่ะมารับม้าใช่ไหมคะ อืมคุณหมอเชิญดูน้องม้าเลยนะคะโอ้โห น้องม้าดูสิน้องม้าคลอดออกมาร่างกายสมบูรณ์ดีจังเลยนะจ๊ะโอ้ยหมอมาช้าไปนิดนึงแต่ไม่ต้องห่วงเลยดูสิหมอเช็คอาการดูแล้วเนี่ยลูกม้าดูท่าจะแข็งแรงดีนะจ๊ะอืมพี่เป็นเจ้าของม้านะจ๊ะเป็นเจ้าของคอกม้าจ้ะเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะอ๋อพอดีหนูได้ยินเสียงม้าร้องเสียงดังไม่รู้เป็นอะไรเลยลงมาแล้วก็เจอม้ายืนอยู่หน้าบ้านก็เลยเปิดประตูให้เข้ามาค่ะ แหมน้องๆน่ารักกันเลยนะจ๊ะดีมากเลยค่ะเวลาที่ม้าคลอดลูกเนี่ยเราต้องให้ม้าอยู่ในที่ที่อบอุ่นพอเนาะข้างนอกข้างนอกเนี่ยอากาศมันจะหนาวไปนิดนึงหนูทำดีมากๆเลยนะจ๊ะอ๋อ ยินดีเลยค่ะหนูดีใจที่เห็นน้องม้าตอนนี้คลอดลูกแล้วแถมลูกก็น่ารักมากเลยหนูก็ดีใจเป็นพิเศษด้วยค่ะ หมอว่าเออตอนนี้ลูกม้าเนี่ยก็แข็งแรงดีพร้อมกับแม่ม้าก็แข็งแรงดีนะจ๊ะพากลับคอกได้แล้วแหละโอ้ยถ้าอย่างนี้หนูก็ไม่ได้เจอน้องม้าแล้วสิคะ เอ๊เสียดายจังเลยนะอืมน้องเอมม่าก็ชอบมากเลยด้วย อ่านี่ไงเขาเชิญเรามาเยี่ยมคอกม้าด้วยนะ อะแต่พี่คนนี้ไม่ใช่คนที่เราเจอวันนั้นนี่นะพี่คะหนูมามาเยี่ยมคอกม้าค่ะคือพี่เขาเคยบอกหนูว่าหนูมาเยี่ยมได้ค่ะอ๋ออ๋ออ๋อพี่จำได้ละจ้ะเชิญเข้าข้างในเลยนะจ๊ะพี่สาวเขาจะรอหนูอยู่ข้างในนะพร้อมกับเจ้าแม่มาละลูกมานะจ๊ะโอ๊ยพี่ฮันน่าค่ะหนูไม่เคยมาคอกม้าเลยอ่ะอืมมีกลิ่นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ้าวนั่นไงพี่สาวคนนั้นอยู่นั่นไงอ๋อพี่คะหนูหนูมาเยี่ยมม้าค่ะอ่าจ้าไม่ต้องห่วงนะจ๊ะพี่บอกแล้วไงว่ายังไงน้องก็ได้เจอม้าอีกมาทางนี้เลยนะถ้าอยากวันไหนอยากมาเล่นกับม้าเนี่ยก็เชิญมาไม่ต้องห่วงเลยนะจ๊ะมาได้ทุกทุกวันมาได้ตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ โอ้โห ม้าตัวนี้ตัวเบลเลอร์เลยค่ะดูสิมันเกิดหลังเอมม่าอีกอะทำไมตัวโตกว่าเอมม่าแล้วอะโอ้ยม้าตัวโตจังเลยอะอืมน่ารักมากๆเลย โหพี่ก็ชอบมากเลยเนี่ยเฮ้ยมันมาดมมือพี่ได้สงสัยมันต้องหิวอยากกินอะไรแน่ๆเลยโอ้ยเอมม่าอยากขี่ม้าตัวตัวลูกจังเลยค่ะขนาดกำลังพอดีกับตัวเอมม่าเลยอะน่ารักจังเลยอืมพี่อันน่าคะหนูหนูว่าเราต้องมาที่นี่กันบ่อยๆนะคะมาทุกวันเลยดีไหมคะเอามากันทุกอาทิตย์เลยก็ได้เนาะจ้าจ้าเดี๋ยวพี่จะพามาบ่อยๆนะพี่ก็ชอบม้ามากๆเลยแหละน่ารักจริงๆเลย